เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนี่เลยในแบบของเรา All New D-Max สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้เพิ่งออกมาป้ายแดงๆเลย คันนี้เขาไป modify ยกแล้วก็ใส่ล้อมาแล้วใส่ยาง แม็กยี่สิบสอง นี่นะครับ ยางไซส์นี้ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนโช้ค นี่นะครับ โช้คหน้าก็เป็น Profender ตัว monotube มี sub tank แยก แปด ปรับ แปด ระดับนะครับ นี่ตัวปรับอยู่ด้านนี้ ส่วนด้านหลัง หลังก็จะเป็นตัว Piggyback นะฮะตัว sub tank แยกก็จะเกาะข้างกระบอกแบบนี้ ปรับ แปด ระดับครับ เสร็จแล้วนะครับตอนนี้สำหรับ All New D-Max สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้ V-Cross สี่คูณสี่ นะครับ ด้านหน้าเป็น Profender Monotube sub tank แยกนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น เอ่อ Piggyback มี sub tank เกาะที่ด้านกระบอกโช้คนะครับ แล้วก็คันนี้ยกหน้าสี่หลังสองรถคันนี้ทำทำมาจากที่อื่น ส่วนว่าเราก็ใส่โช้คเข้าไปนะครับ ใส่โช้คแล้วก็จัดการตั้งทรงตั้งศูนย์ใหม่ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะทำรถไม่ว่าจะเป็นสไตล์รถสูง ยีราฟโหลดเตี้ย หรือว่ารถ drag รถเตี้ยโหลดเฉียดดินอะไรอย่างนี้ นิ่มด้วยแล้วก็ขับใช้งานได้จริงด้วย ก็ติดต่อมาที่ทางอู่ เอ็ม เอส อาร์ ได้เลยนะครับ ก็มีช่องทางติดต่อทาง Facebook แล้วก็มีทางเพจเม่นโซล่าภาษาไทยนะครับ แล้วก็มีติดตามผลงานได้ทาง TikTok ด้วยครับ หรือช่องทางเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ครับ